กี่ขีดคะกี่ขีดคะ
ไม่รู้อ่ะ
วิ่งวิ่ง
Run.
วิ่ง
วิ่งแถวยอมตัวแถวยอม
เขานั่งอยู่ข้างหลัง
นั่นไงมาแล้ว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 
วิ่งนั่นมาแล้ว
มาแล้ว แล้วเกี่ยวขาดอ๋อนี่แน่ยิ้มหน่อยครับผียิ้มหน่อยแชะ
สบายเจ้า
แชะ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 
อุ้ยมันตามกูอีแจ๊ด
แชะ แชะตามกูดอกตามกูตายตายตายสวยตายสวยตายตายตายไปข้างหลังมึง
อีแจ๊ด อีแจ๊ดอีแจ๊ดช่วยด้วยอีแจ๊ดช่วยด้วยอีแจ๊ด
สวย มันอย่าเบียดกูสิอย่าเบียดกู
อีแจ๊ดไปยังอีแจ๊ดไป มึงทางตัน
อย่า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 
อีแจ๊ดอีแจ๊ดไป
ตาม ตามใครตามใคร
อีแจ๊ดอีแจ๊ด
ตามใครมานั่นไงมาแล้วมาแล้วเอาแล้วไง
ว้าว
วิ่งวิ่งไม่ต้องรอวิ่งไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันไม่ต้องรอมัน
นั่นแหละพี่สวยพี่แจ๊ดดูพี่สวยแล้วพี่แจ๊ดดูพี่สวยตุยแล้วพี่สวยตุยแล้ว
ดู ตุยแน่ข้างหลังมาแล้วจ้ะ
พี่สวยตุยแล้ว
วาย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 
พี่สวยหันไปข้างหลัง ข้างหลัง
วาย วายตายแน่วายโดนทีวาย
พี่สวย พี่สวย
วาย วายสวย ไม่รอดแน่ๆติดเดินติดอีเดินติดแน่ๆดูติดติดได้เดินติดเดินติดได้ด้วย
อ๋อ พี่สวยติดพี่สวยติดข้างหลังหลังพี่สวยติดข้างหลังหลังติดแล้วหลังติด
ติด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 
กูไม่เชื่อเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไง
ติด
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุก น้องๆ คนไหนที่ดูเนี่ย อย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะ ดูคลิปให้มีความสุขนะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดบน Facebook เกือบทุกวันเลยนะ อย่าลืมมาพูดคุยกันด้วยล่ะ
Okay.
พาอีสวยไปเลย สวยถึงบ้านนะสวยลูก
นะ
เอาตั้งแต่สวยบ้านมึงเดี๋ยวพาไป
ไม่ใช
อุ้ยอ่ยากไปเยี่ยมพี่สวยจังเลยอ่ะ
เยี่ยมได้นะ
แต่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านหรือเปล่า
เลดี้ตีกระเทยเลดี้ตีกระเทย
มาพบคุณพานุพงศ์ค่ะโอ้ทำไม
เออ
มาพบคุณพานุพงษ์พันธ์ไทยสงฆ์ค่ะโอเค เอ้ยเธอเดี๋ยวก่อน เราสับคู่กันบ้างเดี๋ยวฉันกับเธอบ้างเพราะว่าเราสับคู่กันมาเยอะแล้ว
อะไร อ่ะได้
อ๋อลืมไปไม่ได้
ได้
งั้นสับกันนั้นสวยวันนี้บ้างปุ้งไปนู่นไป
อุ้ยไม่
Okay.
เราทำได้ดือ
สับคู่บ้างฟิลบอกว่า
เออ
น้องเมียที่น่ารักมาเร็วมา โอเค
Okay.
วันหลังเอาต้นมาสลับบ้างดูนะแจ๊นนะ
สับอะไรก่อนนะเอาใครมาสลับกับต้นเล่า
ไม่ เออเดี๋ยวหามาให้แหละ
<laughs> เขาไม่เรียกว่าสลับไอ้หาตัวแทนตัวแทนอี
เออมันมี
เอาอะไรบ้างมึงเอานี่เอานี่เลย
มึงหยิบอะไรเนี่ยมึงจะหยิบอะไร
เนี่ยไปได้ละไป
สมุดปะ
ตามมา
ของกูมี3 อย่าง
ตามมาเสียเหอะมึงอ่ะเร็วๆชักช้า
เปิดทำไมใหญ่ผีมันก็ไม่มาดิ
กูหาห้องผีไม่ได้ให้ผีมาโง่
เอาเหรอ
รู้ไม่จริง
<laughs> นะอุ้ยมันได้ยิ
<laughs> ได้ยินได้ปะ
นเสียงเรามันได้ยินเสียงข้างหลัง
ได้ยินเหรอวะทางนี้นี่
ไม่รู้
อุ้ยมันน้ำสะอาดจังวะ โอ้ดิ อย่ากินอย่ากิน รู้ว่าหิวแต่อย่ากินอย่า สวย
ไม่อันนี้มันสะ
อย่า เนี่ยห่างไว้เลย
อาดไปสะอาด เฮ้ยอีนี่ เอาไงเนี่ยทีเนี้ย ไหนวะ
หนีได้
ว่า เอาเดี๋ยวนะ ทางไหนวะ เอา ไปทางไหนวะอีแจ๊ดอยู่ไหนอะ อีแจ๊ด อีแจ๊ดอยู่ไหน อีแจ๊ดกลับมากูก่อน แจ๊ดมันหนีเราไปไหนก็ไม่รู้อะ สวยสู้ๆนะ ได้เลยจะสู้กับอีแจ๊ดนี่แหละไม่สู้กับผีเราก็สู้อีแจ๊ดเนี่ย
สวยมึงไปไหนแล้วพร้อมมึงอ่ะ
ไฟมึงแล้วกูเห็นไฟมึงแล้วกูเห็นไฟมึงแล้วกูเห็นไฟมึงแล้ว
จ้าเอ๋อยู่นี่เอง
อีควาย
<laughs>
มึงไปแอบไหนมาอีสัตว์
กูแอบอยู่ใกล้ๆมึงโกรธอะไรมา มึงโกรธอะไรมาอี
กูกลัวมึงโดนผีหลอกมึงนี่โง่ๆอยู่
กูเอง กูเอง
เออ ไปเข้าไปตรวจดิเข้าไปตรวจดิ
13 องศาทางนี้ทางนี้มึงก็อย่าไปทับลายเขาสิทางนี้ทางนี้
อีสัตว์ ไหนมึงรู้ได้ไงเขาอยู่ทางไหนกัน
ก็ตัวตูเขาเปิดไว้อะ
เอาเหรอ
มึงมันโง่จริงๆ เจอแล้วเหรอเธอ
เขาบอกลงไปห้องล่าง
โอเคโอเคโอเค มันดูใหญ่ๆ วะ
Give me a sign ดิมึง give me a sign ด้วยดิมึง give me a sign ด้วย ดิ
Give me a sign แล้วมึงไม่ give me a sign เหรอฮะฮะ
เออ
เอออะไร
อุ้ยกัดกูอีกแล้ว
อะไรกัดมึงผีเหรอ
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
ผีกัดมึงเหรอ ผีกัดมึงเหรอยุงอ๋อ
มึงอยู่ไหนอะ
ห้องนี้มึงเห็นไฟกูไหมเนี่ยอีโง่มึงติดเก้าอี้
ผี จับขาผีจับขาผี ผีจับผี โอเคโอเค
โอ้ เจอน้ำเน่าเหรอเธอ
ตอนจะ อีแจ๊ดเปิดอีแจ๊ดไม่แกล้งอีแจ๊ดอยู่ข้างหลังไม่เห็นเหรอ
โอเคโอเคชั้นล่างนะ
ไหนอีแจ๊ดอยู่ไหนวะ
ชั้นล่างแบบสวยชั้นล่าง
อีแจ๊ดอยู่ไหนวะ
มึงตามกูมาสิมึงอยู่ไหนล่ะ
ไหนล่ะ ข้างหลังข้างหน้าประตู
ตรงมา เอ้ามันไปไหนเนี่ยตรงนี้ตรงมาอีก เออ
โอเคโอเค
โอเคโอเคทางออกเอากล้องมาเร็ว
อ๋อเนี่ยนี่ทางออกเองเราอยู่ใกล้ทางออกขนาดนี้เลยเนี่ย
ใช่ใช่มากูแล้วไม่หลงบอกแล้วเอากล้องมาหยิบกล้อง
ไหนอะ เออเก่งมาก นี่ไงกูต้องอะไร
นี่นะ
นี่ไงกล้องกูก็มีอยู่อีดอกนี่
ไม่เอากล้องถ่ายวิดีโอโว้อีโง่
อ๋อโอเค Give me a sign Give me a sign มึงรู้ป่ะว่าผีตัวต่อไปที่จะอยู่ที่นี่ก็คืออี กูจะฆ่ามันเอง
อี บาสเนี่ยโดน ข้อหาโง่เกินทุบหัวสักที
มึงนั่นแหละ
มามึงมาเจอกูห้องนี้มามึงมา
ผี
เอาอีบาสมาคนเดียวไม่มีการลุมเอาอีบาสมาคนเดียวเอาอีบาสมาคนเดียวมึงมาห้องนี้มามึงมา
มันจะไม่ฆ่ามึงก่อน
มึงมามึงมามึงจะไงมึงเล่าฮะมึงทำมันเก่งเหรอ ฮะ
Reason.
เอาอีบ้านมาคนเดียว
มึงรู้ไหมว่า
อะมึงยังไงเล่า มึงนะมึง
หนึ่งหนึ่งเสื้อผ้าไม่เกี่ยวมึงมามึงมา เฮ้ยแม่มันเธอทิ้งเราแล้วอ่ะ
ป่ะ
เดี๋ยวปุ๊กเอาหนังสือไปได้ไหมใครก็ได้หนังสือไปหน่อยคนนึง
ได้ค่ะได้
ฉันหยิบมาแล้ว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 
เนี่ย ฉันก็มีกล้องเหมือนกันฉันก็มี
โอเคค่ะโอเคค่ะเลิศ
หนังสือแล้วเครื่องคุยอ่ะเครื่องคุย
เครื่องครัวอีเสือหยิบเครื่องครัวไปเลย
เอาฉัน
แล้วก็ขอไฟฉายหนึ่งคนไฟฉายไอ้เป็น
ต้องทิ้งกล้องเหรอ
fingerprint อ่ะ
สวยหยิบอีที่คุยกับผีแล้วก็ปุ๊กหยิบ แล้วน้ำมือไป
หยิบมาแล้วค่ะหยิบมาแล้ว
แล้วหนังสืออ่ะใครจะหยิบต้องวนกลับมาเอา
ไม่ฉันมีหนังสืออยู่คิวฉันมีหนังสืออยู่ไป
อ่ะโอเคไปกันเลย
Okay.
พักทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ค่ะทางนี้
ทางนี้
โอเคโอเค
เฮ้ย
โง่จริงๆเลยมึงเนี่ยฮะ
โอเค
ทางเดินอาจจะงงๆหน่อยนะแจ๊ค
โอเคโอเค
เอากลัวมันแบบกลัวคนอยู่เยอะ
Really?
<laughs> ยังไม่ถึงใจเย็น
เธอว่าสวยจะหลงไหมวะ
ไม่หลงไม่หลงค่ะ
ซ้ายโซซ้ายตรงซ้ายซ้ายซ้าย
สวยเห็นเราไหม
ใช่
โง่จริงๆเลยมึงเนี่ย
อ๋อรู้ไม่กี่ ห้องนี้ค่ะห้องนี้ค่ะ
Okay.
Give me a sign.
ปุ๊กจะโยนไอ้นี่นะคะปุ๊กจะโยนไอ้นี่ไปแล้ว
Give me a sign.
โอเคจะตั้งทะแยงมานะ ห้องไฟเหรอเธอ เฮ้ยมันตอบมันตอบมันตอบนี่
มันตอบตอบ ฉันไม่ได้พูดเลย
<laughs> เขารำคาญมึง
มองก่อน มองแล้วว่ากี่ขีดมองอยู่ค่ะ Open door
วางหนังสือหรือยังโอเค
โอเควางแล้ววางแล้วไปทุกคนไปดูออฟไปดูออฟไปดูออฟ
ไป
ไปไหนอ่ะ
อบอบ
กลับไง
โอ้ยเอาไงเอาแล้วไง
เอาแล้วค่ะ
เฮ้ยล่า
เอาแล้วไงเอาแล้วไงสวยข้างหลังมึงอะ
มันอยู่ข้างหลังครับพี่กิวมันอยู่ในห้องอ่ะไอ้ที่ตรวจอ่ะไอ้ที่ตรวจอยู่ในห้อง
ช่วยด้วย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 
โอ้
มาแล้ว
ให้เปิดให้ปิดประตูโอ๊ย
มาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย อยู่ไหน
น่ากลัว โอเคไป
Give me a sign. Give me a sign.
เลิกทรายก่อน
แต่เราต้องทำการ
มึงขังตัวเองอยู่มึงขังตัวเอง อยู่ มึงขังตัวเองอยู่
มึงนี่นะ
แจ๊ดจำ
สันจ้า
ฮะ
ตอนที่มันล่าเราครั้งแรกได้ไหม
จริง
จำได้
คิดว่าตอนนั้นค่าสมองเรายังไม่น่าจะต่ำกว่า40นะ
แล้ว
คิวสงสัยไว้ก่อนได้ไหมว่าเป็น demon เนี่ย
โอ้ เดมอนจ๋า
น่าสงสัยนะเพราะว่ามันตอบตั้งแต่เราเดินเข้าไปเลยอ่ะมันตอบอ่ะ
และเสียงมันดังและเสียงเท้ามันดังด้วยต้องเป็นกระเทยแน่เลยตีนใหญ่
ใช่
อ่ะ
เมื่อกี้ใช่เหรอ
เราคิดเหมือน
รู้ได้ไงว่าเป็นกระเทย
เมื่อกี้พี่สวยหรือเปล่าพี่สวยเดินหรือเปล่า
อ๋อเหรออีสวยเหรอ
เราคิดเหมือนกันเลยใช่
ใครกดกล้องเราใหม่วะเนี่ย
ฉันเปล่านะฉันไม่แค่ไม่ได้
แจ๊ด ไม่ได้เปิดกล้อง
ฮะ
ฉันเปล่า
ใช่ไหม
ดูว่าฉันลืมปะ
เธอไม่ได้เปิดกล้องใช่ไหม
แต่น่าจะลืม
เลวมาก
ฉันไม่ได้พูดเลยฉันไม่ได้พูดเลย
กินยาก่อนเร็วกินยา
กินยา ยาคุมเหรอ
ใช่อย่าลืมกินยาคุมนะคะ
กินยาคุมก่อน กินยา
จะขนจะได้ไม่ขึ้นแบบพี่สวย
โอเคสวย
ไปไป
สวยทิ้งก่อนแล้วก็ไปหยิบไม้กางเขนมาแทน
ไป
นี่อ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอ้า
ไม่กางเขนที่หยิบมาแล้วนะเมื่อกี้เธอ
ไหนไม้กางเขน เอามันมีอีกอันนึง
อ่ะอี
อีกอันนึงอยู่นี่
อ๋อไม่เขียนว่าไม่ได้วางอยู่ข้างนอกหรอคะ
โอเคไปพร้อมยังสวยผิดอัน
ไปครับไป
มันหยิบไม่ได้อ่ะมันวงกลมมันอยู่ไหนอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยสกอร์เมาส์
โง่
โอเค
มึงเนี่ยตลอดเลย
มันไม่ได้เห็นวงกลมมีวงกลมกลางจอมันแบบมันเป็นลางๆอ่ะ
ลางก็ลางอ่ะ
ต้องเปิดปะเนี่ยคลิกขวาเปิดปะเนี่ยอีเนี่ย
จะเปิดคิวอีกรอบหนึ่งฉันว่าฉันเพิ่มคิวเยอะแล้วนะเนี่ย
อีไม่กางเขนเนี่ย โอเคโอเคทิ้งเลยใช่ไหม
ไม่คิวเบาแน่เลยอ่ะ
อย่าทิ้ง
อ้าวกูหายเลย
อ๋อไม่ ถึงตอนเจอผีไง คลิปเมียสั่ง
ทำไมทุกคนแบบนี้ทุกคนสวย
แจ๊สไม่ยอมตามมา
แจ๊ดอะ
กำลังมากำลังตามไป
แจ๊ดเร็วดิ เดี๋ยวเราจุดเลยนะ
มีนิ้วไหมมีนิ้วไหม
เฮ้ยมันเขียนหนังสือว่ะ
โอ้ยผีเก่ง
ฉันจะวางยังฉันวางได้ยัง
วางเลยวางเลย
มีลายนิ้วไหม
ฉันวาง
ไม่ ไม่เลย ไม่
วางไว้เลย
ไม้กางเขนอีกอันนึง
เนี่ยวางแล้วเนี่ย
อันนี้
วางแล้วฉันวางฉันวางแล้ว
ไม่มี
ฉันวางแล้ว
เกียมถ่ายรูป ว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อ่ะถ่ายรูปอันนี้ก่อนถ่ายรูปหนังสือก่อนเธอ
โอเค มันเขียนเป็นข้อความด้วย ออน
ว่า
แคนลันลันแคนแคนลันแคนลัน
แค่ลั่น
ไปแคนลันเหรอ
มันแคนน้องรันมากเลยเหรอ
อย่าวิ่ง มันบอกว่าอย่า
เออ
พี่รันทำอะไรให้คะ
วิ่ง
นั่นสิ
Give me a sign
กินเนี่ยสัก
กิมเมียปูน
เมียใส่เอ้าเครื่องคุยอยู่กับใครอ่ะ
อยู่ใครอะ
รู้กี่ขีดครับกี่ขีดครับ
ห้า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 
ไม่รู้อ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งแถวยอมโกยแถวยอม
โอ้ ที่แจ๊ดบอกว่าเสียงเท้ามันดังอ่ะโอ้นี้ก็เสียงเท้าดังพอดีไงโอ้เธอเป็นนักสืบได้เลยนะเนี่ย
อันนี้ อ๋อ ใช่เป็นหนังสือได้เลยบอกแล้วบอกว่าผีเป็นกระเทย
อุ้ยแจ๊ดอุ้ย
โอ้
ตีนใหญ่
โคแจ๊ดโคแจ๊ดหรือเปล่า
อุ้ย
คอแจ๊ดคอแจ๊ดคอตวยคอตวย
โคแจ๊ด
นักสืบโคกระบือ
จะไปไหน
ทางนี้เหรอ
ไหน
ทางนี้ เก่งจริงๆเลย
สวยมึงเอาสองขีดไปเลยมึงเอานั้นมาให้คิวเลย โยนมาเลย คิว
ไหนอ่ะ
โยนนั้นขึ้นมันไป
เออเนี่ยของฉันเนี่ยฉันของ
ดูแบบชอบเลยนะ
คือละหมาด
นี่คิวอยู่นี่อันหนึ่งคิวนี่ ด้านหลัง
นี่
มีใครหยิบไปแล้ววะโอเคป่ะพร้อม
ไอ้ของฉันนี่หว่า กล้องฉันเอ้า
ป้า
อีดอกเหลือหนึ่งแล้ว
ใครถ่าย
แล้วมึงจ่ายทำไมล่ะ
สวย
โอ๊ยอีโง่
งงเออ
โง่จริงเลยมึงเนี่ย
กู ก็ต้องเปิด กล้องก่อนไงกูก็คลิกขวากูก็ นั่นแหละ
โง่จริงๆโง่ซ้ำโง่ซ้อนโง่ซ้อนเงือดโง่ตลอดไป
งง
อีดอก กูรออยู่นี่แล้วกันนะอี กู
แจ๊ด
รออยู่นี่แล้วกันนะ
เราไม่โอเคทุกครั้งเลยนะที่แจ๊ดพูดว่าสวยโง่แต่วันนี้เราโอเค
ฮ่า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 
เฮ้ย
ฮ่า
งง
วายทุกคนยังเห็นด้วยเลย โง่
ไม่จริงหรอก
ทุกคนพูดพร้อมเจ้าทุกคน
คิวก็แค่พูดเล่น
อ๋อ
พูดพร้อมกันแล้ว1 2 3โง่รู้ไม่จ
งอ
ใช
ริง
่
อ๋อรู้ไม่เจนเฮ้ย
ไม่จริง ไม่จริงโง่พูดได้ไหม
แจ๊ดสวยเราหยอกเล่น
เออเห็นไหมบอกแล้วว่าคิวหยอกเล่นเชื่อแล้วใช่
ไม่โง่หรอกฉลาดฉลาด
หยอกแหละ
หยอกเล่นหมดแหละพี่แจ๊ดก็หยอกใช่ไหม
เนี่ย
ไม่หยอกด่าจริงๆ
ใช่ผู้ชายยิ่งชอบก็ยิ่งแกล้ง
เสียงดัง
ยังดังอยู่เลยอ่ะยังดังอยู่เลยอ่ะ
อันนี้เราไม่ต้องหลบนะเราเดินไปได้เลย
โอเคเดินนะเดินนะ
ทางยาว
ได้ค่ะได้
เราจุกเราจุก
จุกเลยเดี๋ยวดูจุกเลย
อยากให้เกมนี้ผลักเพื่อนได้ว่ะ
จิกหลังกูเหรอ
ประตู
ตัวย้อยเหรอ ตัวย้อยเหรอ
อยากโดนจิกหัวเหรอ
ผลักอีแจ๊ดเดี๋ยวไปก่อน
EMF โอ้ย
มายังมายังมา
เตะหนังสือ
มายังมายัง
Give me a sign Give me a sign
มันร้ายมันเตะมัน เตะ
Where are you Are you here
Show yourself show yourself show yourself
โอ้นี่กีนี่ลิ
show yourself show
โอนิกิริโอนิกิริ
ออกมายัง
ป้าป้า
ออกมายัง สรุปออกมาข้างหลัง
ปิงแน่ปิงแน่
ออกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยมึงหนีกูเหรอเนี่ยมึงหนีใช่ไหมมึงหนีกูใช่ไหม
ไม่หนีไม่หนี อ๋อนี้
<laughs> ไม่เนียนเลยอีเดียว
แต่ไม่มีการปองดอง
เฮ้ยล่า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 
ลาแล้ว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 
มาแล้ว
Give me a sign
ไหนอะไปทางไหนไปทางไหนรอด้วยดิ
ถ่าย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 
พี่สวยพี่สวยแล้วพี่แจ๊ดโดนแล้วพี่แจ๊ดโดนแล้ว
รอด้วยดิ รอด้วยดิ รอด้วยดิ
นี่
ใจเลย
แจ๊ดโดนไหม
ยัง
เอ้าทำไมนางไม่ออกมา
ดูดีด้วยผมมาด้านหลังดูดี ด้วย
Come on
เพราะนั่งอยู่ข้างหลังไง
นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยนั่นมาแล้ว
มาแล้ว แล้วเกี่ยวขาดอ๋อนี่แหละยิ้มหน่อยครับผียิ้มหน่อยแชะ
Come on yo
แชะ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 
อุ้ยมันตามกูอีแจ๊ด
แชะ แชะตามกูดอกตามกูตายตายตายสวยตายสวยตายตายตายแต่ข้างหลังมึง
อีแจ๊ด อีแจ๊ดอีแจ๊ดช่วยด้วยอีแจ๊ดช่วยด้วยอีแจ๊ด
สวย มันอย่าเบียดกูสิอย่าเบียดกู
อีแจ๊ดมันไปยังอีแจ๊ดไป ตามตาม
อย่าอย่า
ตาม
อย่าอย่า
อีแจ๊ดอีแจ๊ดไป
ตาม ตามใครตามใคร
อีแจ๊ด อีแจ๊ดอีแจ๊ด
ตามใครตามใครตามมึงตามมึงข้างหลัง
อีแจ๊ด อีแจ๊ดหยุดเดิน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 ก่อน
ข้างหลัง ไม่หยุด ไม่หยุดอีดอก ไม่หยุดนะ ย้อนย้อนข้างหลังมาข้างหลังก่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้กูหายแล้วหายพอดีเลย
อีแจ๊ดหยุดเดินก่อนอีแจ๊ดหยุดเดิน
ไปแล้วค่ะไปแล้วว่า
หันปุ๊บหายพอดีติดตูดอีสวยเลย
เมื่อกี้คานติดที่สวยเลยอะ ติดมากเมื่อกี้คานติดตูดพี่เซอร์อะ
กูฉี่แตกไปแล้วอ่ะ
ไม่มีใครถ่ายติดรูปผีเลย
เออมันแบบเก่งอ่ะ
ไปค่ะ
ฟิล์มหมดค่อยกลับ
หมดแล้วฉันหมดแล้วเมื่อกี้ถ่ายติดแต่อีสวยดอกผีอีบาส
หมดแล้วจ้ะ โยนทิ้งไปแล้วด้วย โยนกล้องทิ้งไปแล้วด้วย
นั่นไงมาแล้ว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 
รอนางรอนาง
เรามาเรามา
ไหนมึงมาสิจูออน มา แจมาเลย
สวยหยุด สวยหยุดสวยด่ามัน
ใครถ่ายใครถ่าย
ไม่มีแล้วกล้องหมดกล้องหมด
พี่สวยหยุดพี่สวยหยุด
เออไหนปลาใส่หน้ามันไหนมึงอย่านี่แน่อีดอกปลาเลย
กูหมด กูก็หมดกูก็หมดกูก็หมดอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เอาตามไหมไม่ตามวะ
ยังไม่เห็นอะไรยังไม่เห็นอะไรนี่
สรุปอยู่ข้างหลังจ้ะ
ไปแล้ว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 ล่า
อ้าวหายไป
ไปแล้วไปแล้ว
ต่อล่าต่อไปหามันต่อ
เลิกล่าแล้วค่ะเลิกล่าแล้ว
เดี๋ยวนะ
สรุปใครล่าใครคะเล่า
ไม่เหลือฟิล์มแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นไงมาแล้วมาแล้วเอาแล้วไง
ไหนแล้วตามเดินมานี่เดินมาเดิน
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
วิ่งวิ่งไม่ต้องรอวิ่งไม่ต้องรอไม่ต้องรอมันไม่ต้องรอมัน
นั่นแหละพี่สวยพี่แจ๊ดดูพี่สวยเลยพี่แจ๊ดดูพี่สวยตุยแล้วพี่สวยตุยแล้ว
ดูดูดู ตุยแน่ข้างหลังมาแล้วจ้า
ไหนไม่เห็นตามสวยเลย
พี่สวยตุยแล้ว
ทุกคนรอทุกคนกลับมาก่อนทุกคนกลับมาก่อน
พี่สวยเห็นข้างหลังพี่สวยหันไป
วายวาย
หันไปข้างหลังพี่สวย
วาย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 
พี่สวยหันไปข้างหลัง ข้างหลัง
วาย วายตายแน่วายโดนทิ้งวาย
พี่สวย พี่สวย
วาย วายสวย
พี่สวย
สวยตายแน่โดนทิ้งวายโดนทิ้งวาย ไม่รอดแน่ๆติดเดินติดอีสเดินติดแน่ๆดูติดติดได้โดนติดเดินติดได้ด้วย
อ๋อ พี่สวยติดพี่สวยติดข้างหลังหลังพี่สวยติดข้างหลังหลังติดแล้ว
ติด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 
กูไม่เชื่อเป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไง
หลังติด ติด
เป็นยังไงกูบอกแล้วกูจูเก่งกูจูเก่งเป็นยังไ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 งกูไม่กลัวหรอก
จุกเก่งจุกเก่ง
มา มามา มากูต่อให้เลยกูไม่กดชิปด้วยกูต่อให้เลยมา
เออเธอ
โอเคไม่กดเก่ง
ทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นอะไรไหม
ไม่กดเก่ง
กูเร็ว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 
มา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 วิ่งมาวิ่งมาโถ
เร็ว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 
อ่อนดอยว่าอ่อนดอยว่าอ่อนดอย
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เนี่ยแหละอีพวก
เอาเลิกล่า
มันเลิก
โอ
แม่ตะ
ล่าว่ะ
้ อะไรวะเกือบแล้วเชียว
โอ้โหเลิกล่าเลยไม่หนุกเลยอ่ะอ๋อ
อีพวก impostor มันอยู่ที่นี่แหละ
นิดเดียวเอง เลือดดาวไปค่ะ
มึงนะมึงเนี่ย มึงจะตายหลายรอบก็ไม่ตายสักทีนะอีสวยฮะวันนี้มึงทำบุญด้วยอะไรฮะ
ล่าอะไรกันนะคะ
อ๋อ
อะไรบ้างนะคะ
EMF Ghost Writing Spirit Box
Spirit
มีอะไรบ้างนะคะ
Box Spirit Box
Ghost Writing EMF
ผีเขียนแล้วก็ EMF level 5
กดไวกิ้งกดไวกิ้ง
พร้อมไหมทุกคนพร้อมยัง
ป้า
มี ghost orb ด้วยมี ghost orb ด้วย
ไม่มีอีพักออบก่อน
ออก
อ่ะไม่ม
มันีเต็มแล้ว
นี่อีดอกรำคาญปิดเลยอีโง่
โอเคเลย โอเคเลย
โอเคทุกคนก็เดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย สวยสวยสวยมาดูนี่มาดูนี่
ไป ไหน
สวยสวยมาในห้องนี้ห้องนี้มึงห้องน้ำข้างๆมึงเนี่ย
ไหนอ่ะ
ดูกูนะ
ไหน
กูจะถกแล้วนะ
เออเอาดิ
กูฉี่อยู่มึงก็ฉี่ข้างๆดีดอก
ว้า ว
มึงฉี่ข้างๆนั่นยังมีที่ฉี่อยู่ดอกคุยกัน
ไม่เอาอ่ะ
ฉี่
กูต้องนั่งกูต้องนั่ง
เฮ้ยไอ้บาสเป็นไงบ้างวะวันเนี้ย ไอ้บาสสาวติดตึมเลยนี่ได้ข่าว
ก็สบาย เออนิดนึงนิดนึงมึงอ่ะวันนี้กี่คนบอกวันนี้กี่คน
เอ้ยของมึงก็ยังเล็กเหมือนเดิมนะเนี่ยฮะไอ้บาสฉี่
ก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเลยนะไอ้แจ๊คของมึงใหญ่เหมือนเดิมเลยนะดำด้วยดูดิ ดำปิดปีเลย โจ
เล่นอะไรกันให้ดอกมันขังไว้เลยดอก
เออ
ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แจ๊ดด้วยนะ และอย่าลืมล่ะกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยอ๋อแล้วแจ๊ดก็มีแฟนเพจด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามและกดติดดาวกันด้วยล่ะบ๊ายบาย
It's Britney, bitch.